โดยกราบทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวใบเฟิร์นคือเก่า ตริ๊กตริ๊ก เมือแล้วน้ำผิง โอ้ย ไปไปเบิ่งกัน บอกสาวคู่ได้ว่า กริ๊ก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  อะไรต้นยัง
อะไรคะ
อะไรคะ อะไรต้นอะไรคะ
ต้นไม้เต็มบะเต็มนึงเลย
สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ให้หลอดให้
บ๊ายบาย
สบายดี สบายดี
สบายดีแล้ว ใช้เอื้อยเลยค่ะ ใช้เอื้อยนะ
ยังอยู่
โอเค เอาเอื้อยกัน
บ่อันเอาขึ้นรถใหญ่วะ
บ่ยากหรอก
ยังเพิ่นบ่ยอมติ
เดี๋ยวเพิ่นสิให้อีก บอกเราแล้วบ่ อันนี้มีออกมาเลย นี่ บ๊ายบาย สบายดี เลย <laughs> นี่มาฮับลูกสาวช่วงแลงอีกแล้วป้าลุง มื้อเช้านี่ก็มาส่ง เพิ่นบ่ได้ไห้เนาะ ที่ว่าน้องบิวตี้เพิ่นไห้ เพิ่นว่าไห้ในโรงเรียนดอกพี่น้องเอ้ย ไห้บ่อยากลงจากรถ คือแบบว่าเข้าไปในห้องแล้วก็โอเคเนาะ
ไปดีเด้อ ไปดีเด้อ ไปดีกัน
มาแม่ กางเกงเป็นร่วงเลย ข้าวก็บ่กิน สบายดีลูก สบายดี สบายดีสาวคู่กัน สบายดีสาวคู่ โดย ไป สบายดีป้าลุงเนี่ย เด้อสาวคู่ละ โอ้ สบายดี สบายดี โดย ไป
บ๊ายบายน้องบิว
บ๊ายบาย สบายดีสาวคู่กันลูก สบายดีสาวคู่งาม โดย ไป
มาเต้นเด้อ มาฟ้อนเด้อ ไปแสดงเด้อ
โดย <laughs> ปีใหม่นี่บ่ หรือว่าวันคริสต์มาส เออ <laughs> อ้าว เอ้ย มีเป็นหยังหน้าบูดแท้นี่ หึ เป็นจังได ตามคำขอ ตามคำขอแล้ว สบายดีมีอ้วนก็ดู
สบายดี
ขึ้นรถมากระเป๋าแม่พายให้ แม่ลืม เพิ่นเฮ็ดหยังบิว เพิ่นฟ้อนเพลงหยังดู ฟ้อนเพลงคริสต์มาสบ่ โอ้ จะได้ฮอดมื้อใดดิโกได้นี่
ผมงามแท้
เอาแล้วบ่ผ่านนะ ไปลูกขึ้นกลาง ไปยัง โอ้ย หุ่นดีเนาะ เห็นว่าหุ่นดีแกโซ่พุงหนึ่ง
ไป มา
ไปลูก ไปใส่ต่อลูกเมื่อเนาะเมื่อน้องเนาะ น้องอยู่บนประตูใช่ เดี๋ยวประตูแล้วให้เด้ในตู้เราเอาช่อยเด้ เมื่อซื้อเพิ่นพอจากกับเมื่อเลยเนาะ โอเค เอ้ยมีก็ตามมาเลย ขาข้ามมาเคยหรือเปล่า
มันคือบอกชื่อมันคือบอกเอาหมกกันมาแน่
แม่ลืมลูก
เอาอย่างนี้เนาะ เฮ้ยยังใช่อยู่
คนละไข่บ่ลูก โอเคเก่งเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่พุ่นนะปะลุงเด้อ พากัน
แด
ฮะ
แด
แดดแดดไม่บังไว้
แดดที่แล้วรถน้อยลูกเอ้ย
โอ้ยไม่คันนี่ อยากได้บอลรถใหญ่อ้อเหยียบตีนแม่ก็เจ็บ ตาแม่อ้วนเน็ตน้องไม่แตกเลย
แม่ผมมีรถใหญ่ก็ได้ขี่รถแดง
รถแดกก็ขี่เราวิวมันไวกว่ารถใหญ่อีกเนาะ อันเดียวก็ฮอดนะแม่ไม้คันเดียวนะฮอดได้ เช้านี้เจ้าเก่งบ่ลูก แน่ ประตูก็เป็นตู้มาส่งมีแต่ว่าให้มีแต่ว่าให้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 ทุกมื้อนะพี่น้อง ก็เลยมาลองส่งเบิ้งมานี่ว่าเป็นจังใดว่าสิให้ฟังบ่
บ่ให้จ้อย
ย่านเมตีอีหลีนี่เนาะย่านเมตีบ่ ย่านบ่คือบ่ย่าน
ย่ามากอกนิ้ว
เอาอยู่ ย่านแม่หรือบ่ย่าน ย่านแม่
ไม่มาเนี่ย
มาเกาะ
บอกชื่อ บอกชื่อ
ไปให้แม่มากอกชับเลย กับเพิ่นอายแล้วข้าคิดเธอเพิ่นข้าบ่เป็นพี่น้องข้าอันนั้นน่ะถ้ามันข้าอันเสียหากอันนี้เสียมหากบ่พี่น้อง ข้าออกได้ล่ะหมูกระทะบ่ว่าเอาไปกินไปชุด
แม่บุญทุกรัก
ว่าตัวจ้า จ้าบินทบาทบ่ ดูตุลงเนาะ <laughs> ยายกินข้าวแรงอ่ะ <laughs> คือคุณนะวัน
เอ้ย
ในตู้กับประตูมาส่งไม่ได้ให้ยากว่ะ ดึงลงจากรถว่ะอุ้ยนี่เช้านี่ขับบักคักนะอยู่เนาะสาวคู่มาเอาอุ้ยจุบชงจุบลาแม่ขับบักคักว้ายยางเขากับสาวคู่ตั้งนิ่งตั้งนิ่งตั้งนิ่ง
เฮ้ยนี่น่ะ
ออกกำลังกายนี่นี่อยากออกเลย อย่าบิวต้องออกแล้วบิวหุ่นดีเลย หุ่นดีจนมันไม่พุ่งน่ะก็รู้แปลกคักแปลได้อะไรอะไร ใส่เพิ่นกับ XL ใส่กำนองก็ได้ จอก XL มันรวม
ใช่เดียวกัน
ได้เดียวกันเลย น้องไงกูใจทำจ้ะ ก้นน้องนะ
ล่าน้องวาด
ไปไป จีก้นป้าจ้อยพุ่น อ้า อู้ โอ้ยทางก็ได้ทาแล้วทาแล้ว ทาแล้ว โอ้ยโทรศัพท์สิหลุดมือ โทรศัพท์สิหลุดมือวิว
อย่าช่องลูกอย่าช่อง
เดี๋ยวช่างลูกน้องสิไอ้อ้วนอ่ะไม่นั่งฝ่ายเดียวแล้ว อ้าโอ้ โอ้ โอ้ลูกแม่ตาว่าแต่เบิกโอ้
อยากฮักอยากฮัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ใช่บาทเออเลยแบบบาท เราบาทอะไรยังหวังปุ๊ ฝางโกแล้วหอยแล้วแกงกินไปแล้วฝางโกแล้ว
เดี๋ยวน้องวาดได้ปุ๊บ
ขอจิตก่อน
อาจารย์นะ
วัฒนาวัฒนา
อาจารย์ได้ปุ๊บเนี่ย
พันหลัง เงินเฮียเงินเฮีย ไปเฮียไปเฮีย
จ้องมาดึงแขนแม่ครับ
ตาหลบลงตมนี่นี่อย่าเฮ็ดเด้อ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็สามคนนี่ก็สามคนเฮ้ย
สามคนโตใหญ่กว่าเขา
เฮ้ย เย้ เออชนะได้เขียวไม่เขียวจะสิบอก เราชอบสุดมือ จ้าปุ้ย สภาพไม่อ้วน เจียกเจียกแห้งพด พดจะเปื้อนเลยบิว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
เพิ่นมาเปื้อนไว้
10บ่ใช่ คือว่าพ่อศูนย์เนี่ย
สบายดีนะแม่ลูกมาแต่โรงเรียนน่ะ สบายดีพ่อตู้ไปตู้กันผูดไปตู้เห็นงามๆเออ เพิ่นอยากลงในวิวเพิ่นอยากลงวิวแม่ไปนั่งแข่งกัน มามาลูกหลานมามาไม่ชุกมาให้ลงลงรถมาไม่ชุกมา ลงมา
ดีป่ะดีป่ะดีอ่ะ ดีเนาะ ตึ้ม หายแล้วหายแล้วหาย
เห็นได้ค่ะเห็นได้เห็นได้ สบายดีกันค่ะสบายดี ทูจ้าก่อนหาทูจ้าก่อนจ้าไหม
หายละ
จ้าก่อน หาพ่อนี่เสียงยังน่ะ
จ้าให้หายแล้ว
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนไม่อยากกินนี่ จ้าไหม จ้าก่อน
จ้า
จ้าไหมนี่นี่กินบ่นี่กินบ่นี่จ้า จ้าเอ้
เอาเลยมาเลยเอาเลยมาดิ
เวอร์เวอร์ไม่เกะมันหยาบเลย
จ้าพอให้ยังมากินเนาะ
ไปกินในปะ วิตามิน เอาตัวเย็นดิลูก เอาข้าวว่ากินบ่ข้าวไม่ป้อนกับอันนี้บ่ลูกเอาบ่บิวจะว่าจะได้กินจามนะ เอา ข้าวได้ ได้เออนะกินแล้วจริง กินไม่แห้งอ่ะ
ให้นอน
คนเก่งวะ จะหายยังนะบิว ไม่มีเจ้าก็ลูกอันมีนั่นเจ้านะ ใช่ปะ แม่มลูกหาแม่มบ่ พูดพูดนะแม่มพูดเอาไป น้ำหมอนเด้อ พูดน้ำหมอนพะลูกเด้อ มากินน้ำอูเด้อ มาลูกมามา เนี่ยลูกสาวป้าดุง ครับบิวดี้คนเก่งมือนี่ เอามาลูกมา นี่ปั่นเข่าพี่น้องไอ้เพิ่นหากันมาปั่นเนาะป้าถ้าเป็นคำ จะได้จักสอบเด้ป้าลุงเลยมารุ่นน้ำกันเนาะเข่าขี้ได้เฮาเข่าหยะ ไปบ่สาว30จ้ะ โอ้เด้เอ่ยก็เก่งอย่างนี้นี่ เอาไม่เข่าลูกนี่กินเข่างามๆขาวๆกับจาม แม่แท่งตาน้องนี่ลูก น้องก็บ่กินพี่น้องเอ้ย
บ่กินตะเก้าเลยบ่เลิก
เอาข้าวจี้ให้ก็ ดึกถิ่ม
ไปยุ่นดีละ
ที่ดืยืนห้างจ้ะเนาะขายยืนห้างจ้ะ
เราจะแม่มัน
แม่มันโตสิห้างเลยดิ
แม่มันจะยืดห่างมั้งล่ะ
<laughs> เวลาเจ็บท้องชีหารอบมันจักสิยืนห้าง
บ่แม่นเจ็บท้อง
ลงท้องกันมีตู้ดิ ยงใหญ่ดิ
ตักกินลูกไม่
คิดว่าลองแทงตาน้องเด้อ เก่งได้ปลาดุงเลย แม่ไปส่งหมดบ่ให้ปลาดุงมาให้ชื่อกล้อง ชื่อกล้องอีหยังมาใส่ข้อใส่ที่สอยในข้อแบบว่าแบบเฮาไว้เบิ่งเวลาลูกอยู่โรงเรียนจักแบบบ่ฮู้ว่าคือหยังพี่น้องจักบ่จักความชื่อเลยจักสิชื่ออยู่ใช้บัดนี้
ไปแม่ซื้อมาให้แล้วสิ
มาให้บ่เตียงบ่เตียงซื้อให้ก็ได้บ่เตียงอยู่กรุงเทพอยู่อะบิวคือหยังเด้บาดนี่
ของหอยคอดิ ทำกระดุมเฉย
เนี่ย มา
หมา
ดื้อ น่าบิว
ใช่มาอีกบอกไงแล้ว
โอ้ย
เพื่อนตานุ่มน้องเลยหรอ หนึ่ง อันที่เป็นให้นั่น ให้ยังดอก เวลาประตูไม่ตู้ไปส่งอะ ย่ามันเนาะมันกินเนาะไปมานี่ เอากินนอกไป ขาไปส่งอันสามอันบิว เพิ่นก็มันกิโลนึงนี่ข้าวจี้ก็เอาตับก็เอาอันนั้นหัวใจก็เอาอันเปล่านะ ไปมานี่ มาลูกมังแม่สิถามเด้อ จะไปกับพ่อตู้แม่ตู้เป็นหยังเจ้าคือให้ลงจากบ่อยากลงจากรถเฮ็ดน้องหนาน้อง
นั่งดู
เออ
บ่ลูกบอกแม่เนี่ยตอบป้าลุงเนี่ยป้าลุงถามนะ
อยากเมื่อ
หืม
อยากเมื่อ
เป็นหยังคืออยากเมื่อ เจ้าบ่อยากเฮียนเก่งบ่ซะลูก
มา
บัดไปแล้วแม่คือบ่ให้ซะคือเก่งแท้เอ้ยคัดใส่แม่ตู้นะ
ว่าไหม
เบิ่มอ่านประตูไปลูกล่ะคำพูดไหม
อ่ะเล็กน้อยคำพูด มัมหาเด็ก
ร้องเพลงอีหยังนะบิวห้องให้
น้องก็ได้เนาะ
ฮือบ่
น้องก็บ่ยอมออก
เอ้ยแต่เพลงแท้นี่เอกำลังบ่ มาบิว ร้องเพลงกระปูหนีบมือโอ้ยโอ้ยบ่ โอ้ยโอ้ย เพลงยังเพลงกระปูบ่หรอก เฮ็ดน้องลูกอะไม่นะน้องเจ็บจ้ะ ลองเนื้อลองน้องให้ฟังแน่น้องน้องนอนตักได้แต่ให้ร้องเพลงให้น้องฟังได้บ่นี่
ลองเพลงก่อนน้อง
เพลงปูหนีบดู
ปูนี่อีปิอีปิ แน่น
บ่แม่นเด้อล่ะ
บ่แม่นหรอก ตักกินดอก ลูกเดาเราไปย่างมาเดียวนึง
ขาวขาวขาวไม่อ้วน ขาวงามๆขาวๆเลยปลาดุกเลยขาวหญ้าแต่ว่าก็งาม
บอกปลาลุงในขาวงาม
แซ่บหอม
ปลาดอกเอาไปทาปากเลย
แม่นไปบ่นะ
น้ำหมด
เบิ่งยามก็ได้ข่าวมาแล้วยาม เนาะเจนน่าแจ้งน้องได้ลูก นั่นไง อบมากินได้ บึ้
กินบ่
แม่นะฮู้ฮู้
กินบ่อบมาเอาลองไม่แทงตาเนาะ
เพิ่นนี่เฮ้ยอย่าหันได้ลูก กินบ่ข้าวอะไร มัมลูกมัมมัม
ไปเอา
มัมมัม ไปเลยมันกัดดิ อัดประตูทางนี้อันนี้ก็โคตรพี่ แบบเดียวก็มาสีแดงเลยมากัน
นี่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 
ไม่แม่รู้ไม่แม่กินนี่ กินหยังก็ยากเจ็บสองข้างเลยทั้งข้าง ข้างซ้ายบัด ข้างซ้ายบ่อยู่นี่ ข้างซ้ายบ่ข้างเทิงข้างขวาบ่อยู่ข้างดุม ชุดคือกัน
เสาใหม่มันเห็ด
ชุดคือกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาให้
บื้อในแพ็กก็ไปส่ง
มาไป
แม่ถ่ายปรุงเมืองบ่ เออทูไปในการพูด
กินแก้อ้วนบ่ อ่ะ
เย้ตรงนั้นมันสิแตกของเอ้ย
เย็น เย็น
มันตั้งชื่อไม่ได้
บ่มีมือบอก
ตั้งไว้ก่อนลูกน้องเช็ดขอบ
ห่านเจ็บสิได้ซื่อ
เอาเฮ้ยทาคอได้ลูก
เอา ยาแล้วกินกินพอหรอกินน้ำแล้ว
โอ้ยเช็ดตอนใหญ่บ่หย่ำบ่ ถ้าตอนใหญ่ก็ย่ำได้ลูก
น้อย
โอ้ยโอ้ยโคมไปเลยนี่ มันจะแตกได้ลูก บ่อ่ะแม่แม่ มัมมัม แม่แม่มัมมัม เป็นงอกเลย เป็นงอกเลย บ่มีเลย ข้าพิมพ์ในลูกฮะเฮ็ดบ่เป็น ก็คือผู้ใหญ่เฮาไอแบบนี้กว่าโอ้ทำไมแห้งคือหยัง จะเศร้าไว้อีก กินบ่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งใส่กับมะนาว กินบ่ลูก
เดี๋ยว แน่
นี่ให้หัวนมเนาะ
รัดมือ
แล้วจะคู่ไปส่งอยู่ห้องชงบ่เช้านี่ เฮ้ยเก่งแท้ แล้วเว้าหยังกับเจ้า เก่งแท้บ่จะคู่ยังที่ถามที่อันท่วงกระเป๋าเจ้ากระเป๋างามแท้นี่
แม่
ให้หัวนมน้องไม่ว่านะน้องหนุดบ่ได้น้องไห้นะ นี่ เบิ่งแล้วก็ เอ้ยเฮ็ดหยังเด้อ
หายไปมา
เอ้ยเฮ็ดหยังบ่ให้น้องยังพี่มันเด้งขึ้นด้วยให้น้องดูให้น้องเบิ่งดูให้น้องเฮ็ดได้ ดูความสามารถของน้องที่น้องเฮ็ดได้ ดึงขึ้นเนาะดึงขึ้น เสียหายใครแน่นึงอย่าเฮือพุงนะ
พุงลายให้บอกฉันสิ
<laughs> น้องดูดบ่ได้ แน่ เอ้ยบิวเฮ็ดหยังดอก แน่ <laughs> ไอ้แกน้องได้อะไรปากนะ แกหัวนุ่มอันหัวนุ่มน้องได้ลูก
ดูนี่
ได้บ่
มันจะมีอะไร
นี่อ่ะมันเย็นกัน บายบายปะลุงกันลูกอ่ะบายบายปะลุงลาก่อนเด้อสบายดีงามเจนนี่สบายดีลูกสบายดีทูจ้าเด้น้องเฮ็ดได้เลยจ้า จ้าก่อนจ้าลูกจ้า วางก่อนตะลุงหมด <coughs> หมดลงวางก่อนจ้าวันนี้ลูกจ้า งาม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  เฮ็ดไว้ก็ได้ ไปก่อนเด้อปะลุงเด้อ เออน้องเฮ็ดได้เลยกินลูก